สวัสดีทุกคนื้นนี้มีเรื่องสําคัญสิบ่เบ่ซึ่งเป็นเรื่องที่เรียกว่าเฮ็ดห,ห้ดีใจลายเพราะว่าตั้งแต่พาโรงเรียนมาก็ะยุ่แตีห้องบบได้ไปใส่ซึ่งว่ามืออื่นนั้นไอ้เขย่อนสิบเราบเอาไปยู่น้าเอื่อยแล้วผิดใจเองซึ่งตั้งแต่พากรงเรียนมาบ่ได้ไปใส่เลยนอกจากอยู่คนเดียวแล้วก็อยู่นําติ๊ t ต k อก ซึ่งมือหนาสิได้ไปอยู่แบบว่าหนีโควิดไปอยู่ป้าแบบโอ้ยเป็นแบบธรรมชาติเลยนะถ้าเบิ่งเดี๋ยวสิพาไปเดี๋ยวว่ามื้อนี้เฮาไปนอนพักผ่อนก่อนอมื้อนี้เกียมเครื่องไว้เรียบร้อยละ <c oughs> ดีใจแหง <c oughs> บู้ว่าสินอนรับบอได้ว่ากะถ้าเบิ่งโควิดเซาจึงสิได้มาอยู่นี่อีกถ้าโควิดบ่เซากะยุบเพื่ออ๋อจริงได้บ่มีเงินซื้อกิจได้ะ ถ้าเบิ่งสิเป็นจังไงนั้นวันนี้เฮาไปพักผ่อนกันบ๊ายบายเอคนตอนนี้เฮาก็ฮอดเป้าหมายทีเฮาวางไว้แล้วนั่นก็คือบ้านยังวะบ่อส่วนจวปาซึ่งที่นี้มันสิมีแต่ธรรมชาตินะซึ่งแขกต้องท้าเฮากับมีแล้วมะเอาแขกตามเรานี่สองแขกนี่ชิว่าเราไปเที่ยวเบิ่งธรรมชาตินะเดี๋ยวไปเที่ยวใส่มื้อนี้ ขาไปใช่หม,มูหม,มู <laughs> ไปเลยอันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านพี่แบบแคมบ้านอ่ะมีตัวตนไหมอันนี้คือฉเปิดใบกะเพราหอมโบยญ่ปูไ้กินเองอันนี้นนจะเป็น ต้นอะไรนะต้นสากินแล้วจะมีความสุขฮะอ,อันนี้คือต้นมาเขียบชิเป็นข้อไก่แบบวบุววมีไกล้กลรืีไกลตัวเดียวข้อไก่ม่ไไมไก่ข้่ีแต่ไข่่ะ หอมบานที่มีจะแบบว่าต้นไม้ <c oughs> ต้นไม้แบบว่าธรรมชาติดีค่ะแล้วอีกแน่แชกที่น้ำทาน้าพารหแอ้วฮะต้นมําพารอ่ะ อันนั้นได้ต้นอย่างเหมนนี่ต้นอย่างนะโดยดุลลกไหมอันนี้จะเปลีาา่ยนแปล่าหนงฟ้าหนงฟ้าที่บูมีฟ้าเดีสำหรับมื้อนี้กะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แ <s colors> บบว่าบูมู้ว่าสิอยู่ได้อีกโดนปไหนบูมู้แต่ว่าประมาณแบบ วิดโควิดจะจึงสิกับไปอยู่่นอีกสำหรับวันนี้บ๊ายบาย